นี่ไม่ใช่กำแพงสีขาวนะคะนี่คือกำแพงสีชมพูนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้พบกับพี่แดงและ
น้องไอซ์ค่ะ อันนี้ไม่ใช่กำแพง
อ่ะน้องไอ้นั่งสูง อันนี้กำแพงหรือเปล่านั่งสูงสูงสิ
อันนี้กำแพง กำแพงมันเป็นสีชมพูนะคะ ไม่ใช่สีขาวนะคะ
กับกับ
อันนี้คือสีชมพูนะคะ ไม่ใช่สีขาวนะคะ
แต่ทำไมถ่ายมันเป็นสีขาวเลยเนาะใช่ไหมเพราะห้องเราจริงๆเป็นห้องสี
ไม่ใช่ค่ะใช่ไหม
pink สีแบบอ่อนหวานมาก soft มาก
ใช่
ถ่ายมาเป็นสีขาวจั่วเลย อ่ะ วันนี้เรามารู้คำศัพท์กันเหมือนเดิม ห้าคำ โอเค พร้อมยัง Are you ready?
Alias
Okay, we start from the first word.
เหงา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 
Okay พร้อมยัง พร้อมยัง
เหงา
พร้อมยัง
หวัดดีค่ะ
อ่ะคำศัพท์คำแรกคำว่า
เดี๋ยวก่อนขอแนะนำคนนี้ก่อน
อ่ะแนะนำก่อน อ่ะนั่งสูงๆจะได้ชัด
หวัดดี
นั่งขึ้นมาเลยเออจะสูงๆ
หวัดดีครับผมชื่อโมโม่ครับ
สวัสดีครับ โมโม่น่ารักไหมโมโม่เป็นโมมี่
ไม่ใช่โมโม่
โม
ไม่ใช่โมมี่โมโม่
โมโม่นะโอเค ต้องต้องขอเล่าก่อนว่าโมโม่นี่มาจากไหนทำไมถึงชื่อว่าโมโม่ ลองเล่าสิไอ
ซูโม่
อ๋อมาจากซูโม่ใส่คนมาจากซูโม่เหรอ
ย่อมาจากซูโม่
อ๋อโอเคงั้นเข้าใจไอ้นั่งสูงหน่อยมันเตี้ยเหลือเกินมองไม่เห็นนะ
เอ้ยอันนี้อันนี้
โอเคพร้อมยังอ่ะคำศัพท์คำแรกคำว่า teacher
คุณครู
คุณครูคำศัพท์คำที่สองคำว่า student
นักเรียน
นักเรียนคำศัพท์คำที่สามคำว่า pencil
ดินสอ
อ่าคำศัพท์คำที่สี่คำว่า eraser
ไม้บรรทัดไม่ใช่ยางลบทำยางลบนะคะ
คำศัพท์คำที่ห้าคำว่า ruler
ไม้บรรทัด
เคลียร์ เคลียร์งั้นสลับกันนะคะโกยังจะพูดเป็นภาษาไทยและไอ้พูดภาษาอังกฤษบ้างนะโอเค พร้อมนะคะคำแรกคำว่าคุณครู
Teacher
คำที่สองคำว่านักเรียน
oh.
นักเรียน
Student
อ่าคำศัพท์คำที่สามคำว่าดินสอ
Pencil
อ่าคำศัพท์คำที่สี่คำว่ายางลบ
Rubber
rubber หรือ
Rubber
rubber แปลว่ายางลบก็ได้หรืออีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร อีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้เพิ่งพูดไป ขออีกคำหนึ่ง
Rub
e e erase
Eraser
eraser เอาใหม่นะคำศัพท์คำที่ห้าคำว่าไม้บรรทัด
Ruler
รู้เลยพร้อมยังเอาใหม่อีกทีอีกรอบอีกรอบเอาให้ชัวร์ๆนะคำว่าคุณครู
Teacher
โอเคคำที่สองคำว่านักเรียนอ่ะนั่งสูงๆหน่อยมองไม่เห็นแล้วจะตกกล้องอยู่แล้ว
อันนี้แปลว่า
นักเรียน
อันนี้แปลว่า
อันนั้นยางลบ
แปลว่า
ยางลบ eraser
อ่ะเริ่มใหม่งั้นเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่แต่แรก
คำแรกคำว่าคุณครู
Teacher.
อ่าคำที่สองคำว่านักเรียน
Student.
อ่าคำที่สามคำว่า ปากกาไอ้ดินสอพูดผิด ดินสอ ดินสออ่าคำว่าอะไรอีกคุ้นไหมดินสอคือ
Pencil.
pencil คำที่สี่คำว่ายางลบ ติ๊กตอกติ๊กตอก
Rubber.
อีกตัวหนึ่งเขาใช้คำว่าอะไร
LhongLeng
Eraser
Eraser ยางลบ
เอาใหม่เอาใหม่นะคำที่ห้าคำสุดท้ายคำว่าไม้บรรทัด
Ruler.
รู้เลยเอาใหม่เริ่มใหม่ เมื่อกี้ eraser ว่าอย่างลบนะ โอเคไหมโอเคเคลียร์นะคำแรกกับทีหนึ่งคุณครู
Teacher.
อ่าคำที่สองคำว่านักเรียน
Student.
คำที่สาม
Pencil.
ดินสอ
อ่านพูดไปแล้วไง Pencil.
pencil อ๋อคำที่สี่ยางลบ
Rubber.
อีกตัวหนึ่ง rubber กับอะไรอีกตัวหนึ่งลืมอยู่เรื่อยคำนี้ เอาให้เข้าไปในหัวเลยค่ะ นึกนึก
Rubber.
อีกตัวหนึ่งคืออะไร rubber ก็พูดได้แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ คิดสิอืม
A few moments later.
Eraser.
Eraser คำศัพท์คำที่ห้า ruler
ไม้บรรทัด
eraser จำไหมเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเอาชัวร์ๆเอาให้มันไม่พลาดเลยสักคำโอเคคำแรก
Eraser.
คุณครูค่ะ คุณครู
Teacher.
นักเรียนค่ะนักเรียน
Student.
ดินสอค่ะดินสอ
Pencil.
ยางลบค่ะยางลบ
Eraser.
ไม้บรรทัดค่ะไม้บรรทัด
Ruler.
โอเคเคลียร์ครบนะ ขออีกหนึ่งรอบ teacher
คุณครู
student
นักเรียน
pencil
ดินสอ
eraser
ยางลบ
ruler
ไม้บรรทัด
โอเคเคลียร์ไหม ยากไหม
เคลียร์ภาษาไทยนะ
ไม่เคลียร์ภาษาอังกฤษเหรอ
ไม่เคลียร์ภาษาไม่เคลียร์ภาษาอังกฤษแต่ห้ามมองนะภาษาไทย
เอาใหม่กันอีกรอบหนึ่งคุณครู
อ๋อ teacher
นักเรียน
อ๋อ teacher เอ้ย
นักเรียนนักเรียน
student
อ่า ดินสอ
Pencil
อ่ายางยางลบยางลบ
Rubber ก็พูดไปแล้วไง rubber
อีกตัวหนึ่งชอบลืมตัวนี้อยู่เรื่อยเลย เอาอีกตัวที่เป็นว่ายางลบเหมือนกัน
Eraser.
eraser ห้ามลืมนะคำนี้ตัวสุดท้ายไม้บรรทัด
Ruler.
โอเคเคลียร์ฉะนั้นวันนี้เราเอ๊ะวันนี้จะไปเล่นเราจะไปเล่น โอ เอ็กซ์ กันเนาะไอ้ป่ะเราจะพาเพื่อนไปเล่น โอเอ็กซ์เพื่อนเพื่อน
ก่อนที่ม้าจะอาบน้ำเสร็จ
อืมมาม่าไปอาบน้ำอยู่ฉะนั้นเรามาเล่น โอ เอ็กซ์ กันเนาะเพื่อนเพื่อนเคยเล่น โอ เอ็กซ์ กันหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเล่นไปโชว์การเล่นเลยพร้อมกัน
บางคนนะคะถ้าใครเคยเล่น โอ เอ็ก นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ
โอเคใครเคยเล่นก็บอกกันด้วยเนาะโอเคไหมโอเคงั้นวันนี้บ๊ายบายก่อนไปเล่นกันเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
อ่ะมา
ถ้าใครนะคะฟังกันนะคะ
ถึงเวลาเราจะไปเล่น โอ เอ็กซ์ กันก่อนนะไปเล่นโอเอ็กซ์กันโอเคนะ
โอเอ็กออกกันนะคะ ถ้าใครนะคะใครใครใครเชียร์พี่ไอนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าใครชอบกูเล้งนะคะอย่าลืมลืมกดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มางั้นมาเริ่มแข่งกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่าง
โกเร็ง
กับ
พี่ไอ
พี่ไอไปเลยเรามาแข่งกันเลยเดี๋ยวนี้เลยโอเค
พี่ว่าพี่ว่าพี่แพ้ค่ะ
ไม่สิเราต้องชนะต้องมั่นใจเราต้องชนะใช่ไหมโอเคงั้นเริ่มเลยมาอันนี้มาแบบง่ายๆนะเราเตรียมตารางมาเรียบร้อยแล้วดูซิว่าใครจะชนะบ้างเรามาเริ่มเล่นกันเลยเนาะเอามา
มา เลย
บ๊ายบายค่ะ